โอเคดูดิ
ได้แล้ว
เอา รอบนี้ไม่ได้กูไม่ stream แล้วนะ
เฮ้ย แม่งไม่ถึง
เอาดีเอาดี
มันไม่ถึงอ่ะ
โอ้ เรามาถึงไหนเลยเนี่ยตรงนั้น
โอ้ยเจ็บ
มีลาวาด้วยฮะ
เจ็บ ที่ตรง ว่าเธอนั้นตรง
ตรงไหนนะเอกมันอยู่ตรงไหนนะ
ไป อะไร
ที่เอกจะไปเนี่ย
เนี่ยลุงลงมาข้างล่างดิ ลุงเห็นชื่อผมไหม
เห็นอยู่
มันมีไม้ชาร์ปไงตรงไม้ชาร์ปอ่ะ อ้าว เห็นอยู่แปลว่าหลุดอยู่
หลุดแล้ว
รู้แล้ว
หลุดแล้ว
โอ้ยเจอทองเยอะจัง
เฮ้ย ขวานพัง เอ้ยไม่ใช่ขวานพัง ดาบพัง
โอ้วาโตสกิมิโตตาเดสวัม
โอเค